นี่นะคะ ดอกแคฝรั่ง ดอกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้กินได้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่ก็คือบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะคะของรัฐเวอร์จิเนีย เมืองอเล็กซานเดรีย สหรัฐอเมริกา ตลาดนัด Farmer Market มีอะไรขายบ้าง เขาอยู่เขากินกันยังไงนะคะ คนที่นี่ คนท้องถิ่นวิถีชีวิตเขาเป็นยังไง เดี๋ยวมารับชมด้วยกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ
We found กะเพรา หอมมากชันดาละวอง อาหารเวียดนามนะคะ ทางโซนฮานอย On the way to weekend market, Sunday market, we found beautiful flowers.
Wow.
What kind of flower, darling? Do you know that?
I don't know, but hold on. Give me one second.
Yeah, use your app.
I'll check.
Yeah.
ตลาดนัดของที่นี่ที่ไม่ใช่ห้างเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนค่ะ ระหว่างทางเราก็เจอกับดอกไม้สวยๆ ก็ขอแวะถ่ายรูปสักนิดนึงให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ดอกไม้สวยแปลกตาดีนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ยากเลยถ้าอยากรู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้ ดอกไม้ชนิดนี้คืออะไรนะคะ ก็ดาวน์โหลดแอปจากในมือถือมา เวลาเราเห็นดอกไม้ต้นไม้อะไรแปลกตา แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ แอปก็จะบอกเราเองค่ะว่าเป็นดอกไม้ชนิดไหนนะคะ มาอยู่เมืองนอกนะคะ ก็จะคิดถึงตลาดนัดตลาดสดเมืองไทยเรามีผักผลไม้ของสดอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายแล้วก็ถูกด้วย เรามาดูกันค่ะว่าที่นี่เขาเป็นยังไงนะคะ ตลาดของฝรั่งเขา ถ้าย่านนั้นนะคะมีคอนโดอพาร์ตเมนต์แล้วก็บ้านคนที่มีผู้คนอาศัยอยู่เยอะๆ ก็จะมีตลาดนัดค่ะ ไม่จัดขึ้นวันเสาร์ก็วันอาทิตย์ อันนี้น่าสนใจค่ะเพื่อนๆ เขาขายอาซาอินะคะ อาซาอินี่ก็คือพืชชนิดหนึ่งเป็นคล้ายๆเหมือนต้นปาล์มนะคะมีเกิดขึ้นเกิดเยอะอยู่ที่ประเทศบราซิลค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกอะโวคาโดนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพที่เขานำมาขาย ร้านนี้ก็จะเป็นสาย healthy ค่ะ ต้องเข้ามาแวะกันสักหน่อย เดี๋ยวลองสั่งมาสักถ้วยหนึ่งนะคะ เราสั่งถ้วยใหญ่มา ถ้วยนี้ก็ราคา 13 ดอลลาร์หรือราคา 480 บาท อาซาอินี่เป็นพืชตระกูลปาล์มมีประโยชน์เยอะ ให้สารอาหารต่างๆ มากมาย แล้วก็มีแคลอรี่ต่ำ ลูกจะกลมๆเล็กๆคล้ายๆลูกเบอร์รี่เขาก็เอามาสกัดนะคะ เป็นผงแล้วก็เอามาทำให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะสีม่วงเนี่ยข้างล่างเนี่ยค่ะเป็นอาซาอิแต่ว่าไม่ใช่ท็อปปิ้งข้างบนนะคะท็อปปิ้งข้างบนนั้นเป็นลูกเบอร์รี่ค่ะแบล็คเบอร์รี่เป็นครั้งแรกที่ได้กินแล้วก็ติดใจเพราะว่ารสชาติเปรี้ยวๆหวานๆดีต่อสุขภาพด้วย แล้วก็เลย Google ดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ ตลาด Farmer Market นะคะก็จะมีผักผลไม้มีอยู่ไม่กี่ร้านนะคะ แต่ว่าผลไม้ของเขานี่สดๆน่ากินทั้งนั้นเลย พวกผักสดๆ คนที่อยู่ชุมชนย่านนี้นะคะ เขาก็จะเดินมาตลาดกัน ตลาดเปิดแต่เช้าปิดบ่าย 2 โมงค่ะ เขาก็จะพาหมามาเดินที่ park ด้วยค่ะ แล้วก็ที่ตลาดนี้ก็มีกาแฟขายด้วยค่ะ เราก็เดินมาดู พวก ผักที่ เขา
What is that big one?
มะเขือ
พันธุ์ผักนะคะ พวกนี้อันนี้มะเขือ
What kind of eggplant?
แล้วก็เห็น
It's already flowering too.
มีโหระพาด้วย แล้วลูกแรดิชแล้วก็ ผักที่คนอเมริกันเขาเอาไปทำกับข้าว
Wow. อร่อยไหม
ได้กินแล้วก็ติดใจค่ะอาซาอีถูกใจมากๆ เดี๋ยวมาดูร้านนี้กันค่ะว่าเขาขายพันธุ์ผักที่จะเอาไปปลูกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ที่เขาเพาะมาขาย ปีที่แล้วยังมีไม่เยอะเท่านี้ ปี นี้ดูแบบว่ามี
Well, next week we'll know what kind of space we have.
ผัก ที่แปลกๆ ตามาเยอะค่ะ
Maybe the sun shines more than we realize.
จังผักทางเอเชียด้วยนะคะ พวก มิ้นท์พวกโหระพา
Thai basil,
นี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ ย
right next to the holapa.
มี
What is this one, baby?
โหระพาไทย Thai sweet basil เขาเขียนป้ายติดไว้นะคะ
This one.
แล้วอันนี้นี่ก็เป็น กะเพราค่ะ
Holy basil, I knew it.
กะเพรา
That's a type of กะเพรา
ดูแล้วก็เป็นกะเพรา สายพันธุ์ของอะไรก็ไม่ทราบนะ คะ ออกเขียวๆ
Holy basil. Yeah, it's like hairy basil. It's like hoary basil, yeah.
แสดงว่าคน ต่างชาติเนี่ยเขา รู้จักกะเพรากันเยอะ แต่ ว่าโซน
That's like the hairy basil.
นี้คนเอเชียอยู่ไม่เยอะนะคะ ไม่ค่อยมีคนเอเชียเท่าไหร่
ฝรั่งกะเพรา
เราเจอกะเพราของดีเขาให้แล้วค่ะ
Show my friend.
อันนี้เขาเรียกว่า Holy Basil ก็คือกะเพราค่ะ เนี่ยต้นเล็กๆกำลังเพาะงอกขึ้นมา
<laughs> I wouldn't mind buying one of these.
แต่ที่ พีคไปกว่า นั้นนะคะนอกจากโหระพาแล้ว เรายังเห็นว่ามีใบนางรัก
How much are they?
หรือว่าผักอีตู่ของบ้านเรานะคะ เอาไว้ใส่แกงนั่นเอง
5 for 20.
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ
$4 each. Probably one for 5.
เรา ไม่สามารถที่จะซื้อกลับบ้านไปได้อาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าเราจะ
Here's another basil.
เตรียมการย้ายอพาร์ตเมนต์ใหม่ เราก็เลย
Lemon basil.
มาดูลาดเลาไว้ก่อนนี่เลยค่ะ
Remember that? We grew that. <laughs> Yeah,
โอ้เห็นแล้วตื่นเต้น
we grew that one before. <laughs>
จะซื้อไปปลูกที่ระเบียงอพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะ
A lot of different kinds of basils.
Oh my God, yeah.
Wow, it's basil heaven at this place. Look at they have rocket dill.
ต้นไม้ที่ตลาดนี้ที่เห็นเขาเขียนป้ายปักไว้ก็มี Thai basil Thai chili เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ที่เขานิยม ผักไทยๆ แล้วก็ผักไทยสู่ครัวโลก อาหารไทยสู่ครัวโลกค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็ต้องอดใจเอาไว้ค่ะทุกคน เพราะว่าจะย้ายไปอพาร์ตเมนต์ใหม่นี่ก็ ขนของไปก่อนให้อะไรมันลงตัวแล้วก็ค่อยกลับมาที่ตลาดนัดมาซื้อผักไปปลูกที่ระเบียง ระเบียงนี่ก็ต้องไปดูก่อนค่ะว่าแดดมันส่องถึงดีหรือเปล่า เพราะว่าตรงระเบียงที่อพาร์ตเมนต์ใหม่เนี่ย มันติดอยู่กับป่าค่ะ
Scorpion peppers, baby, no way.
แล้วต้นไม้มันสูงๆกลัวว่ามันจะไม่มีแดดนะคะ พวกพริกเนี่ยค่ะพริก
You didn't say if you like your
เ ผ็ดพริกที่ขึ้นชื่อว่าเผ็ดที่สุดในโลกก็มีขายที่นี่
acai root. Yeah.
พวกฮาบาเนโร่พวก ghost chili
Tipping.
พวกพริก bird eye chili พริกรูปลักษณ์แปลกๆต่างๆนะคะ
Chilies.
The long one.
Chiltepin.
น่าซื้อกลับไปปลูกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
That's the
Which one is most
these are the
โอ้เห็นแล้วก็ต้อง
spicy?
ตัดใจ
little tiny ones, little tiny chilies.
อาทิตย์นี้เอาไปไม่ได้
Habanero is the most spicy, right?
That's one, yeah, that's one. Sometimes we buy them and they're not spicy, and sometimes we buy them and they're so damn spicy they're not fun.
God? What about God?
Ghost, that's a type of habanero. Ghost, that's the spicy.
God small,
That one's probably the most spicy here.
God small.
I don't know.
Mm. Interesting.
Tomatoes, tomatoes, a lot of different tomatoes. So we'll get to our new place and see if we have any sunshine.
Yeah.
So I should probably look at these onions, babe. What are these? Yeah. Look at these.
Never, I would never, I don't know my.
Look at these.
Mm.
What are they?
Which kind of onion?
What kind?
Onion.
I've never.
Green onion.
Green onions? You gotta be kidding me. I've never seen green onions like that.
Mm.
They don't look very green. How about the flowers? Look at this. What are these?
I don't know what is it.
What are these? That looks like sage.
Interesting.
That looks like sage. I don't, you don't, you don't,
หอมไหม
you can use it for seasoning, but you don't really eat it.
อ๋อหอม หอม
A lot of people burn it as incense. Yeah.
อืมหอมหอม
Look at the flowers. Look at these.
Huh? Yes, I am.
What is it? No, these. What is it?
They last.
I just seen
What is it? <laughs> It's cool. Like it looks delicious. Looks like onion flowers.
just like, yeah, like the onion flower. You want to try? You want to try?
Oh, baby. I'm not even hungry. And that just looks like it'd be amazing.
That I touch
Sage.
Mm.
Yeah, that's sage, baby. Sage. That's a good one.
Lie. Yeah.
มาเจอของดีแล้วค่ะ อันนี้ก็คือดอกกระเทียมค่ะ เรายังไม่เคยกินนะ เราก็เลยจะลองซื้อไป ทดลองสักหนึ่งมัดค่ะ
What is it, darling?
แล้วก็
Is that onion?
แดนดีไลน์เนี่ย แดนดีไลน์นั่นกินบ่อยอ่ะ
Garlic?
Garlic flower.
เราจะเอาไปลวกแล้วก็ทอดใส่กับไข่เจียวค่ะ อร่อย
Yeah, the one not
ตลาดนัด farmersmarket ของเขาเนี่ยมีของขายไม่มากค่ะ ไม่มีพวกกุ้งหอยปูปลาของสดค่ะ จะมีพวกผักผลไม้เครื่องดื่ม มีกาแฟด้วยค่ะ ร้านนี้ขายพรมก็น่าสนใจดี แต่ว่าเราไม่ได้ถามราคามา เดี๋ยวงวดหน้าจะ ลองถามราคา
It's different when you're going to share it with me, but you're not really going to share it.
สักหน่อยเพราะว่า ย้ายไป อพาร์ตเมนต์ใหม่เนี่ยเราต้องหาพรมนี่ตกแต่งห้องบ้างนะคะ ที่นี่ก็จะมีขายพวกเครื่องดื่ม พวกอาหารง่ายๆ แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งเป็นของกาแฟเอธิโอเปียค่ะ เขาเอารถแวนมาขายเป็น mobile coffee นะคะ
Yeah.
คนก็มาเข้าคิวกันเรื่อยๆนะคะ คนที่อยู่ชุมชนย่านนี้
อันนี้เป็นผักชื่อ mugwort คนเวียดนามนะคะเขาก็จะกินผักชนิดนี้ด้วย
ใกล้ๆกับตลาดก็มีเส้นทางเดิน trail ค่ะ
Mugwort.
เราก็จะมาเดิน
Mugwort.
trail กันที่นี่หลายครั้งแล้ว ชอบที่จะมาเดินดูพืชพันธุ์ต่างๆของบ้านเขาด้วย
Ask that guy. That's pretty bad. That's pretty amazing.
บาง อย่างนะคะ เนี่ยกิน ได้พืชที่ขึ้นอยู่
This area look nicer.
ตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ
A lot of mugwort.
แต่คนที่นี่เนี่ยเขาไม่นิยมที่จะเก็บพืช
Over here, maybe.
ผักพวกนี้ไปทานกันหรอกค่ะ
Yeah, this is a mugwort.
เพราะว่า
Just
หนึ่งเขา ไม่รู้จักสองก็
good to know. Yeah.
Yeah.
บางทีน้องหมาที่เข้ามาจูงเดินมาพามาเดินเล่นนะคะก็ฉี่ใส่อะไรอย่างเงี้ย คนที่นี่เนี่ยถ้าเขาไม่รู้จักเนี่ยเขาจะไม่กล้ากิน แล้วก็เขาไม่ชอบกินเหมือนคนเอเชียเราด้วย พวก
Jim Zoom,
หาผักตามพวกผักป่าธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาจะซื้อตามห้างกัน
my favorite.
เขากลัวด้วยค่ะว่าเผื่อว่ามีคนมากำจัดศัตรูพืชแล้วมาฉีดสารเคมีใส่พวกพืชผักพวกนี้เขาก็จะไม่กล้าเก็บในสถานที่ที่แบบว่าย่านชุมชนที่มีคนพาน้องหมามาเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะเก็บต้องไปเก็บเนี่ยในป่าลึกๆหน่อยหรือไม่ก็สวนของตัวเองที่มั่นใจได้ว่าไม่มีใครมาฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่ายากำจัดศัตรูพืช
อย่างหนึ่งที่น่าสนใจที่นี่นะคะ ก็จะมี dog park ตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นสถานที่ให้สุนัขนะคะ คนในชุมชนที่เขามีสุนัขพามาวิ่งเล่น มาพบปะกับน้องหมาตัวอื่นๆหมาก็จะมาวิ่งเล่นอยู่ในนี้ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น barbecue area นะคะ สามารถมาทำปิ้งย่างปิกนิกได้
Reserved today, 3 p.m.
So you have to
A heist.
reservation, make reservation first, right?
Yeah.
Then you can use this area, not just walk in and feel free to use. Oh, look at that
The cardinal.
beautiful bird, cardinal.
I like cardinals.
Yeah. Not everybody. You just have to do reservation first.
Yeah, if there's nothing reserved, then you can use it. Yeah.
Okay.
ตรงบริเวณนี้ก็เป็นสถานที่ที่ให้ออกมาทำกิจกรรมข้างนอกนะคะ มาเล่นกีฬาแล้วก็ ทำปิ้งย่างปิกนิกค่ะ แต่ว่าต้องจองมาก่อน การบริการต่างๆอย่างนี้นะคะ พวกสาธารณูปโภคอย่างนี้เนี่ย มันจะรวมอยู่ในภาษีที่คนในชุมชนเนี่ยเขา อยู่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ก็ต้องจ่ายภาษีจ่าย tax นะคะ ก็จะมีความสะดวกสบายอย่างนี้ให้
อันนี้คือดอกแคฝรั่งนะคะ เห็นอยู่ทั่วไป มีอยู่ทั่วไปเลย ดอกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้กินได้นะคะ แต่เรายังไม่ เอาไปทำกิน ดอกแคฝรั่ง โอ้ ออกดอกเยอะแยะไปหมด เห็นอยู่ทั่วไปที่ วอชิงตันนะดีซี ต้นโน้นก็มี
นี่ก็คือดอกแคฝรั่งค่ะที่เห็นแม่บ้านต่างแดนนะคะ
นี่นะคะดอกแคฝรั่ง
ที่เขามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เก็บไปใส่ทำอาหารนะคะ ทอดกับใส่ไข่ค่ะ แล้วก็ทำแกงส้มอะไรต่างๆนะคะ เรานี่ยังไม่กล้าที่จะเด็ดไปกินนะคะ กลัวจะแพ้จะอะไร เพราะว่าเรายังท้องอยู่นะคะ ถ้าคลอดลูกแล้ว หยุดให้นมลูกแล้วเนี่ยต้องเจอกันค่ะ ถ้ายังอยู่ที่อเมริกานะคะ จะต้องไม่พลาดเมนู ดอกแคฝรั่งจ้า โอ้ มีอยู่ทั่วไป สวยแล้วก็กินได้ด้วย
ตรงนี้ก็มีดอก กุหลาบค่ะกำลังออกดอกตูมเต็มเลยอะ่ะ เดี๋ยวดอกไม้ก็จะทยอยบานกันนะคะชนิดต่างๆ Spring กับ Summer Spring time Summer time
ตอนนี้ดอกกุหลาบป่านะคะกำลังแทงยอดตุ่มๆออกมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวอีกหน่อยเขาบานนี่โอ้ยจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะ คะทุกคนยังกับภาพวาดดอกกุหลาบป่านะ
This is a lot.
Mammoth clover.
ปกคลุม
<laughs>
แถ วๆนี้ไปหมดเลยอ่ะ
It's called mammoth.
แล้วก็จะมีพวก ลูกผลไม้ป่านะคะ ข้างทางเนี่ย เยอะแยะมากมายเลย แต่เขาไม่เด็ดกินกันหรอกค่ะ มีแต่เราคนเอเชียนี่แหละว่าที่ตื่นเต้นเห็นแล้วก็ เก็บไปกินนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆในพวกเบอร์รี่ต่างๆ
Hey, looking for lunch. <laughs> What can we pick? Cattails. Young cattail. We cook that up.
Everything like green all up and up.
Just growing, growing. Look yummy
You gonna teach little Yanin what plants we can eat?
Yeah.
Okay.
วิถีอเมริกันนะคะเขาจะไม่นิยมเก็บผักป่าหรือว่าผักข้างทางผลไม้ข้างทางนี่ไปกินสักเท่าไหร่เพราะว่าเขากลัวนะคะกลัวจะมียาฆ่าแมลงกลัวว่ามีคนมาฉีดยากำจัดศัตรูพืชอย่างนี้เขาเลยไม่กล้าเก็บก็จะซื้อกันแต่ในห้างนะคะ พืชผักหรือว่าเห็ดที่ว่าเกิดเองตามธรรมชาติเนี่ยเขาไม่ค่อยกล้ากินกันค่ะเพราะว่าเขากลัวตายค่ะว่ากินแล้วเป็นอันตรายต่อชีวิตถึงชีวิตเขาก็จะไม่นิยมเก็บไปกินกันนะคะซื้อในห้างดีกว่าว่างั้น
We stopped.
บริเวณนี้ก็จะเป็นอาคารที่อยู่อาศัยของคนแถวนี้นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโด บางหลังเนี่ยก็จะมีประตูนะคะที่จอดรถเนี่ยที่ต้องเอารถไปจอดข้างในบางครั้งเนี่ยเพื่อนมาก็ต้องจอดข้างถนนกันค่ะบางหลังเนี่ยก็ไม่มีที่จอดรถนะคะก็จะต้องจอดบนถนนกันแล้วแต่สถานที่แล้วแต่ชุมชนค่ะเส้นทางตรงนี้ก็เป็นถนนหลักเนี่ยตรงนี้ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะเขาต้องจอดกันข้างนอก ก็อยู่ไม่ไกลกับตลาดนะคะ นี่ก็คือวิถีชีวิตง่ายๆของเราสองคนนะคะในวันอาทิตย์ วันนี้มาตลาดนัด Farmers Market ก็ได้ของติดไม้ติดมือนะคะไปสองอย่างนั่นก็คือผักดอกกระเทียมค่ะ ดอกกระเทียมแล้วก็ใบแดนดิไลน์วันนี้เราก็มาทำอาหารเย็นนั่นก็คือเมนูชักกะละหว่องเป็น
หอมมากชักกะละว่อง
ปลาหมักขมิ้นค่ะ เป็นอาหารเวียดนาม
อาหารเวียดนามนะคะ
ก็ใส่ผักชีลาวด้วยนะคะแล้วก็เราก็เอาผักที่เราซื้อมานั้นหั่นใส่ด้วยนั่นก็คือดอกกระเทียมค่ะ
ทางโซนฮานอย ปลาหมักขมิ้นใส่
มื้อนี้เนี่ยโอ้เป็นอะไรที่ถูกใจ
ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม
และอร่อยมากๆเลยค่ะใครยังไม่เคยลองเมนูนี้ขอแนะนำเลยจ้า
ใส่ถั่วด้วย หอมมากๆ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อให้ช่องของเราได้พัฒนาต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ